สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับเวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่จะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับก็จะแนะนำเทคนิคในการปรับความเข้มของปุ่ม Assistive Touch นะครับพอดีมีน้องสอบถามว่าคุณพี่ครับเผอิญว่าตอนนี้ใช้งานปุ่ม Assistive Touch แล้วตามที่ก๊อฟแนะนำแล้ว แต่เจอปัญหาว่าเวลาให้คุณผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่ใช้งานแล้วเขาบอกว่าปุ่มมันไม่ค่อยเข้มเลยมันมองดูยากนะครับทำยังไงให้มันชัดๆหน่อยนะครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าการตั้งค่าของปัจจุบันของตัว iPhone เนี่ยมีความลดเพื่อความสวยงามให้มันโปร่งแสงใช่ไหมครับแต่บางท่านเนี่ยเขาบอกไม่ถนัดเขาอยากให้เข้มๆดูชัดๆดูง่ายๆทำได้ไหมทำได้ครับเดี๋ยวเราไปดูดีว่าขั้นตอนในการปรับความเข้มของปุ่มตัวนี้ทำยังไงไปดูกันเลยครับครับเดี๋ยวเราดูขั้นตอนในการปรับความเข้มของปุ่ม Assistive Touch นะครับก็คือให้กดเข้าไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็กดไปที่การช่วยการเข้าถึงครับ แล้วก็กดที่หัวข้อสัมผัสครับไปที่หัวข้อนี้เลยครับ Assistive Touch นะครับก็กดเข้าไปครับ ให้เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาจะเห็นว่าความทึบเมื่อไม่ได้ใช้งานอันนี้คือหลายคนเนี่ยนะครับต้องการปรับให้มันเข้มขึ้นหรือ เขาเรียกจางลงก็ได้นะก็คือกดเข้าไปครับความทึบตรงนี้นะครับเลื่อนมาเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นปุ่มชัดเจนไหมฮะอันนี้จะเห็นว่าปุ่มชัดเจนมากขึ้นเลยนะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดลดลงล่ะเห็นไหมครับปุ่มจะบางลงเลยนะครับจะแทบมีเงาลางๆเองนะครับตรงนี้ อยู่ที่เราปรับความตามความต้องการเลยถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ต้องการให้มันชัดหน่อยนะครับเวลาใช้งานจะได้ง่ายขึ้นก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับเพียงเท่านี้เองครับหลังจากนั้นก็จะเห็นปุ่มตัวนี้ชัดเจนมากขึ้นทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นครับและนี่ก็คือเทคนิคในการปรับความเข้มของปุ่ม Assistive Touch นะครับเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตาม Subscribe เรานะครับอยากเพิ่มกำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ